มันหนีไปแล้วล่ะ และเอาของสะสมที่สำคัญของฉันไปด้วย
นะเราตามมันไปไม่ได้แล้วล่ะ มันทำต้นไม้มาล้มขวางเอาไว้ ต้องใช้เวลาจัดการพอสมควรเลย และนั่นไม่ใช่สัตว์ร้ายธรรมดาธรรมดาแน่ๆ คุณ Tooth Fairy รอยที่เจอก่อนหน้านี้เป็นแบบไหนเหรอ
ส่วนใหญ่จะเป็นขนาดเล็กและกลาง มีรอยขนาดใหญ่ที่เห็นได้ชัดอยู่บางส่วนนะ บ้างที่รอยขนาดใหญ่คงจะเป็นของเจ้าตัวนั่นแหละ แต่ในตอนนี้เราต้องอธิบายผู้หญิงคนนั้นเข้าใจก่อน
นั่นสินะ
แล้วทำไมถึงมองมาที่ผมล่ะ มีอะไรติดอยู่บนหน้าผมหรือเสื้อเหรอ
กล้องของฉัน พระเจ้าแม้แต่ม้วนเฟรมก็พังไปด้วยเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรนะเจนนิเฟอร์ บางทีฉันอาจจะประกอบแล้วก็ซ่อมให้เธอได้นะ มันพอจะช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้นไหม
มันพังแล้วทุกๆอย่างที่ฉันทำมันพังไปหมดแล้ว
ใช่แล้วล่ะ อย่างที่แอนพูด อย่าเศร้าไปเลย ต้องขอบคุณพวกเธอจริงๆนะ เราทุกคนถึงได้ปลอดภัยไง
นี่แกพูดว่าอะไรนะ
อย่ามองผมแบบนั้นสิ ผมพยายามจะปลอบเธอนะ ที่จริงแล้วผมคิดว่านั่นมันไม่จำเป็นต้องทำก็ได้อะแต่พวกเขาบอกให้ผมทำอะ <coughs> เห็นไหมที่ด้านหลังผม ผู้หญิงคนที่ใส่หมวกกับผู้หญิงคนที่ใส่ชุดสีขาวน่ะ
ไม่จำเป็นเหรอ ไม่จำเป็นฮะ นี่แกไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมว่าทำอะไรลงไปอะ ใช้สีตาของแกดูให้ดีๆสิ แกคิดว่ามันคืออะไรฮะ
ใจเย็นๆนะคุยกันด้วยเหตุผลดีกว่า ถ้าเธอโกรธเพราะเรื่องหนัง ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่ในจังหวะนั้นผมคิดว่านั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วล่ะ และผมมีข่าวดีสำหรับคุณ กล้องนั่นน่ะ มันเหมาะสำหรับการถ่ายคลิปชีวิตประจำวันมากกว่านะ คลิปที่ถ่ายด้วยกล้องนั้นน่ะ มันไม่ดีพอที่จะเรียกว่าหนังหรอกนะ เพราะงั้นผมเพิ่งช่วยไม่ให้คุณต้องทำหนังห่วยๆออกมาไงล่ะ ถ้าเธอต้องการค่าชดเชย รบกวนช่วยไปคุยกับผู้หญิงที่สวมหมวกคนนั้นด้วย
พูดอีกทีสิ ใครมันกำลังทำหนังห่วยๆหรอ อ่ะ ไม่ อย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะ หนังเหรอ ฉันไม่ได้จะโกรธเพราะเรื่องแค่หนังนั่นเลยสักนิดอ่ะ ไอ้หนังห่วยๆนั่นจะเป็นยังไงก็ช่างสิ แกคิดว่าแค่มีเงินก็แก้ปัญหาได้เหรอ ไม่ใช่เลย แกรู้ไหมว่ามันเป็นรุ่น limited พิเศษที่ Recorder ร่วมงานกับลูกัสอ่ะ มีแค่3ตัวเท่านั้นอ่ะ แค่3ตัวบนโลกเลยนะเว้ย มันแพงมากกว่าเพชรพลอยหรือกระเป๋าแบรนด์เนมเป็นไหนๆอีกนะ แค่กล้องตัวเดียวก็สามารถซื้อเรื่องโง่ๆของแกได้มากกว่า200เรื่องแล้วเว้ย ไอ้โง่ เครื่องสำอางของฉัน พวกแกจะยืนบื้ออยู่ทำบ้าอะไรอะฮะ ไปจัดการต้นไม้ที่ขวางอยู่ตรงนั้นซะสิ ฉันต้องรีบไปที่กระท่อมนะ เพราะฉันไม่ได้อยากจะตากฝนจนเปียกเป็นหวัดหรอก
ที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับพวกเธอ กลับไปที่เมืองหาโรงแรมพักและอาบน้ำอุ่นๆดีกว่านะ ฉันกับนักเรียนของฉันจะพาพวกเธอไปส่งที่ถนนด้านนอกป่า และจัดหารถให้ ถ้ามีอาการระคายคอหรือตัวร้อนแล้วก็ หาซื้อยาแก้ไอหรือที่คล้ายๆกันจากร้านขายยาใกล้ๆนะ
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะ เพราะฉันยังถ่ายหนังไม่เสร็จ ถ้าพวกเธออยากจัดการเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นเหรอก็ ฉันก็จะสามารถถ่ายหนังห่วยๆนี่ต่อได้จนเสร็จยังไงล่ะ
แต่ว่าพวกเราไม่มีกา
กล้องจ้า ไอ้หน้าโง่ เอ้ยแต่แกไม่รู้ว่าต้องมาทำอะไรที่นี่ และมีหน้าที่แค่ทำพบโง่ๆแล้วก็ ไม่ต้องมาสั่งว่าฉันต้องทำอะไรอะ
การอยู่ที่นี่ต่อเป็นตัวเลือกที่ไม่ฉลาดเลยนะ ที่นี่มันอันตรายมาก และพวกเธอก็ปกป้องตัวเองกันไม่ได้ด้วย
มันเรื่องของพวกเราที่จะอยู่ที่นี่ พวกเธอไม่มีสิทธิ์มาไล่พวกเรา
ถูกต้อง เธอมีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่ คุณ Blonney แต่เธอจงจำไว้ด้วย เธอและเพื่อนของเธออยู่ในที่อันตราย แคมป์กรีนเลคไม่ใช่ที่สำหรับมาเที่ยวเล่น พวกเธอควรจะอยู่ข้างๆพวกเราเอาไว้จะได้ปลอดภัย ฝนกำลังจะตกหนัก ก่อนจะเป็นหวัด พวกเรามาจัดการต้นไม้ที่ขวางทาง และกลับไปที่พักกันดีกว่านะ
พูดเรื่องไร้สาระหลอกเด็กหยุดได้อะมันนี่เฟดดี้ ช่วยไปดูที่แคมป์หน่อยว่ามีขวานให้พวกเราใช้บ้างหรือเปล่า
เด็กๆ ถ้าพวกเธอเจอฟันแล้วก็ช่วยเก็บมาให้ฉันหน่อยนะ
เร็วสิเฟดดี้ ฉันหนาวจะตายอยู่แล้วนะ